ตอนนี้เรามาเข้าป่ากันนะครับ มากินข้าวป่า ตอนนี้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ
ขอไฟไม่
อยู่ในป่าครับ นี่จะทำอะไรครับหุงข้าว
ย่างปลา
<coughs> แล้วก็ย่างปลา
แต่ก็ ก็ไว้สามชั่วโมงยังไม่ติด
เมื่อก่อนอยู่ในเมืองหลวงครับ อยู่กรุงเทพครับ เป็นเด็กกรุงเทพมาก่อน ก่อไฟไม่เป็นครับ
สามชั่วโมงแล้วครับยังไม่ติดเลยครับ
ปลาตัวนี้ตั้งแต่สองชั่วโมงที่แล้วครับยังไม่สุกเลย ไฟดับ
เดี๋ยวดับเดี๋ยวดับ
อันนี้ก็เป็นผักเหลียง เดี๋ยวเลี้ยงผักเหลียงด้วย ไฟย่างปลาครับ เอาปลาไปจากไหน
นี่ลอง
ทงเบ็ด
ดอกเบ็ด
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับ
ปลากระทิง
ปลากระทิงหัวเฉียบ อ๋อ ไม่ใช่สะแงะใช่ไหม
ก็มัน
อันนี้เป็นผู้จัดการครับ จัดการทุกอย่าง เดี๋ยวมาดูครับ
ปลาเผาครับปลาเผา
จะได้กินหรือไม่ได้กินครับ โอ้โห นี่คนกรุงเทพย่างปลาครับ ไฟท่วมแล้วครับ <laughs> หัวโรยนี่ โอ
ปลา
้
ปลาเผาครับไม่ใช่ปลาย่างครับ ตอนย่างไม่ได้ก็เผาเลยเลย
เนี่ยวิถีชีวิต หิวจัดครับ มันไม่สุกง่าย เผาเลย <laughs> ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ เราเดินทางกันมาตั้งแต่เช้าครับ เดินมาจากนู้นเลยครับ สามสิบกิโลครับ นี่ก็มาก็ถึงที่พักแล้ว นี่เรามาสร้างที่พักไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับนี่เห็นไหมฮะ โอ้นี่แจ่มเลยครับ มากันสองคนคืนนี้ก็เดี๋ยวผูกเปริมคลองครับนู่นครับ ต้นไม้มีเดี๋ยวเราผูกเปกัน ดูครับเนาะ โอ้โหในป่าดงดิบเลยนะครับ รกรุมชุมฉ่ำนะครับ อันนี้ก็เป็นต้น แอปเปิลนะครับ เป็นต้นแอปเปิล เราอยู่ในป่าลอสแองเจลิสนะครับ นะครับ นี่คนนำทางครับ เป็นผู้จัดการ พาเรามาเที่ยว
จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้
<laughs> ก่อควายจนหัวล้านหมดแล้วครับ <laughs> ควายไม่ติดง่าย
ก็ไปสามชั่วโมง
พอไม่ติดก็เกาหัวครับ หัวล้านหมดเลย
ปลารมควันครับ
ดูนะครับเราจะได้กินหรือเปล่าครับวันนี้ มาดูกัน
เป็น เป็นเมนูไม่ว่าเป็นปลารมควัน
<laughs> โอ้เอาปลาลมควันเหมือนต่างประเทศเลยครับเหมือนไส้กรอกลมควัน
เออ ไม่เอาปลาย่างปลารมควันว่า
กินตรงใส่ขี้แตกแน่ครับ มันเหม็นเปรี้ยวควัน อ๋อดูน้ำข้างล่างนะครับ ทุกคนโอ้ไหลเชี่ยวกราดเลย นี่แหล่งที่หาปลาของเรานะครับ ปักเป็ดไว้สองสองคัน
เราจะทำไม่ได้นะ
อ่าเดี๋ยวลงไปดูนะครับ ดูว่าจะได้ปลาเดี๋ยวตามไปดู
โอ้ย
โอ้ยักษ์แล้วครับ
โอ
ยัก้ษ์แล้วครับ
ย
ยักษ์แล้วครับ ไม่ได้กินครับ
เดี๋ยวมากับ
เฮ้ยคันไปไหนครับ
นี่กลางหลังกับ ทำมือเยี่ยมมากกับ
อืมเดี๋ยวดู เราจะหาเหยื่อจากที่ไหนได้ ไม่มีบ้านคนเลยนะครับ แถวนี้ครับ มันเป็นป่าดงดิบ อืมดูนะ จะได้หรือเปล่าครับ
โอ้ย
ปักไว้
เยี่ยมหมดครับ
อ๋อปลากินเหยื่อหมด ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ดูครับสภาพ นี่นะครับตาเบ็ดของเราเห็นไหม นี่เกี่ยวเหยื่อนี่เหยื่อโดนกินมาแล้ว อ๋อ เดี๋ยวดูใส่เหยื่อ เดือนครับเดือน
เดินนำเสียดาวนะ
ไม่ใช่ดาวนะครับเดือน คล้องเดือนนะครับ วางคล้องมือเองนะครับ <laughs> แล้วก็เขาเขาเป็นชาวป่าอเมซอนนะครับเขาจะมีคาถาของเขานะครับ เดี๋ยวถ้าควังนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ปลา
เห็นแล้ว
ของเสร็จครับ
โอมโอมมวย <coughs> โอมมวยช่วยวางปลายได้ยังไม่ได้อย่ามาติดเบ็ดกูพุยพุยพุย
เพียง มาดูนะครับ <laughs> จะได้กินหรือเปล่า ไปแล้วครับไปแล้วครับ ฟ้าบ นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวอเมซอนจริงๆนะครับ เอาเดือนไปล่อปลา เดือนกินปลาครับเราก็กินปลาต่อ
โอมมวยช่วยอย่าวาง
อืมปักไว้ก่อนครับ
อ๋อหานี่นะ
สองคันนะครับ
เดินมาไป ออกตัวปลาผมไม่ได้ตัว
โอ้นี่เราพบดอกอะไรนะครับ อันนี้ดอกไม้ป่า สวยงามอลังชางเลยครับ โอ้ใครรู้บ้างครับว่าดอกอะไรครับ อืม โอ้มีสองดอกครับ โอ้ฝั่งนู้นมีระกำด้วยโอ้เย็นนี้ผ่านครับมาตรฐาน มีกับข้าวแล้วครับ กินข้าวกับส้มตำ ตำน้ำชุบครับ โอ้หน่อไม้ก็มีครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาดูหน่อไม้ครับโอ้โหนี่หน่อไม้ป่า นี่นี่หากินยากนะครับนี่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 หากินยากเลยนะครับ โอ้โหนี่หน่อนี้กินไม่ได้แล้วนะครับมันเน่าแล้วหน่อนู้นกินได้ครับ โอ้โหผ่านครับโอ้นี่รอยช้างมากัดแน่เลยนี่ครับนี่สองหน่อนี่ เหี้ยนเลย ดูครับตกปลากันต่อ จะได้กินหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ปลาก็อดข้าวนะครับวันนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ลงมนต์คาถาไปเรียบร้อยแล้ว มาดูนะครับว่าจะได้กินปลากันหรือเปล่า